ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่องเสรี Story Channel ครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสมา เอาแคนนะมาหาช่างแคนนะมาหาช่างทองใบกันหารัตน์นะพ่อแม่พี่น้องหลายคนคงสิคิดฮอดคิดถึงสวัสดีครับช่างทองใบครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มื้อนี้เอาแคนมาเช็คนะฮะเอาแคนไม้พร้อมแล้วก็ เอาแคนมาเช็คพร้อมนะครับ
อืม
อาการมันเป็นไดเนาะครับ
แขนมันลงครับ
เอาลิ้นลงนะครับ
มันลงเสียงเพี้ยนนิดหน่อย
ครับ
โอ้เสียงอย่างนี้
ก็จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นกระบวนการทำงานของช่างแคน ก็แล้วกันเนาะครับ <laughs> ผู้ใดที่ต้องการสั่งแคนใหม่สั่งตัดแคนใหม่หรือที่ซ่อมแคนก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ช่างทองใบกันหารัตน์บอกเบอร์โทรพันนะครับ
เบอร์โทรช่างก็ 0854150253 ครับ
0854150253นะครับ เบอร์โทรช่างทองใบกันหารัตน์ หรือถ้าผู้ใดบ่รู้ก็ทักเข้ามาก็ได้ครับเดี๋ยวเสรีสิ ตอบให้อย่างเร็วนะครับ เบอร์โทรช่าง คิวแคนเป็นไงครับล้อโดนมาครับช่วงนี้
โดนอยู่ครับโดนอยู่
<laughs> โดนอยู่ครับ
2-3 เดือนพุ่นละ
2-3 เดือนนะครับ
ช่วงนี้ก็ถึงสิยากเข่าเนาะ
ครับ
เกี่ยวเข่าอีกจักหน่อยนึง
เดี๋ยวก็ ครับเดี๋ยวก็ได้ ลงนะเกี่ยวเข่าตากเข่าขนเข่านะครับอีกสักหน่อย
ครับ
แต่ว่าบ่โดนออกมาครับอาทิตย์เดียวแล้วปะครับ
บ่โดน ประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับ
ครับ
อ้าว ดินแข็งอยู่ด้วยนี่ กดคือบ่ลงว่ะ
ลูกค้าท่านใดที่ต้องการแคนมีความสวยงามเป็นพิเศษ ให้ทาชะแลกทาหยังก็สั่งมาได้เด้อครับ ทาชะแลกที่ลูกแคนอะไรอย่างนี้นะครับ
เอามาโดนลงมาแขนหน่อยนะ
<laughs> เอามาได้พักนึงแล้วครับ 2-3 เดือนอยู่ครับ โอ้ยครับเพิ่นเฮ็ดนา ฮอดยามนาเพิ่นก็เฮ็ดนาครับแล้ว ว่างเพิ่นก็เฮ็ดแคนครับซ่อมแคน อันนี้คือ ไม้ที่เอามาเฮ็ดเต้าแคนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไม้ที่เอามาทำเต้าแคน ไม้ประดู่อย่างดีเลยล่ะครับ แข็งดี วัสดุอุปกรณ์เพิ่นครับ พี่ครับทั้งพี่ก็มี เป็นไม้ น้ำไห้น้ำนาเขานี่แหละครับที่ ต้นไม้ที่ตายแล้วนะครับ อย่างดี เพิ่นก็จะต้องเอามา ตัดมาใส่ให้มันอยู่ในลักษณะ สี่เหลี่ยมประมาณนี้นะครับ ค่อยจะเอาไปเจาะไป ถากเฮ็ดเต้าแคนนะครับ อันนี้ที่ลน ลูกแคน ลนลูกแคนเจาะลูกแคนก็จะอยู่บริเวณนี้ครับ ฟืนนี่ต้องใส่ฟืนด้นใหญ่นะครับ อันนี้เหล็กคีบเพิ่นล่ะครับ ซุ้มนี้ก็สิแม่น เหล็กซีเหล็กเจาะ ทะลุ ป้องแคนนะฮะ ไม้มือลิงนะ เฮ็ดดูหลายเฮ็ดหลายหลายจน อันนี้เอามาห้องไว้ซื้อก็ยังเป็นห้อย <laughs> ถ้าไม่ซื่อๆนี่ บ่เหลือครับ <laughs> เป็นห้อยลงไปหลายก็นี่อันนี้ขนาดว่าเอาอัน สังกะสีห้องไว้ด้วยนะครับ <laughs> ก็ยังเป็นห้อย ร่องรอยของเครื่องมือก็สื่อให้เห็นถึง การเฮ็ดแคนบ่อยเฮ็ดดูนะลูกค้าสั่งดี ไม้มือลิงไว้ดัด ลูกแคน อันนี้ก็สิแม่นเพิ่นคือที่เจาะเต้าแคนนะใส่ ซิวเจาะเต้าแคน ซิวเพิ่นก็อย่างคมนะครับหนักพร้อม เหล็กอย่างดีครับ หาเบิ่ง ลูกแคนเพิ่นทั้งพี่ครับ ไม้กู่แคนนี่เพิ่นก็ยังคัดยัง สันยังบ่ทันแล้วนะครับยังเลือกยังบ่ทันแล้ว ส่วนหนึ่งมันก็สิเอาไว้ทั้งพี่ครับ สำรองไว้ทั้งพี่ก็มีครับ ความหนาความบางของลูกแคนนะเป็นคัดสรรมา สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะถ้าอยากให้เสรีมาถ่ายคลิปนะมาหาช่างเพิ่นบ่อยๆก็ซอย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำหน่อยเด้อครับ เสรีก็สิได้มาบ่อยๆมาดูๆครับ <laughs> เพราะเป็นกำลังใจให้การ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ